ช้าง
อุ้ยตอบถูกด้วย
ฉลามหัวค้อน
ค้างคาวเปล่า
ลิง
อ้าว
ลิงจระเข้
มันเป็นสัตว์ที่ชอบกินของเปื่อยเน่า
มูหลาดจะยกกระโปรงแล้วมันจะมีย้อยลงอ่ะ
อ๋อ โอเค
ตึ้งตึ้ง
โอ้ยสุดยอด
ตึ้ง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 
อย่านะ
สวัสดีค่ะแม่ปุ๋ยนะคะวันนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะชวนหนูยิ้มหนูแย้มมาเรียนรู้ผ่านการเล่นกิจกรรมแสงและเงานะคะอุปกรณ์ก็มีกล่องลังกระดาษนะคะขนาดไหนก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าบ้านมีนะคะแล้วก็มีกระดาษต้องเป็นกระดาษสีขาวล้วนนะคะ <laughs> แล้วก็วันนี้แม่ปุ๋ยมีโมเดลสัตว์กับโมเดลเจ้าหญิงนะคะเอามาเล่นกับแสงและเงานะคะก่อนอื่นนะคะเรามาทำกล่องแสงและเงากันก่อนนะคะเมื่อกี้พ่อบอมวัดให้แม่ปุ๋ยแล้วค่ะนี่เป็นแบบนี้นะคะเราตัดตามรูปทรง ทั้งสองฝั่งเลยนะคะโดยให้ข้างล่างชิดขอบข้างล่างนะคะ
ตัดให้รอบเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตัดตามเส้นเลยค่ะตัดให้ขาดเลยนะคะ
อ่า อ่าฮะ อันนี้ตัดชีสที่เราเหลือไว้ตรงนี้เพื่อความ ตั้งของกล่องนะครับให้มันแข็งแรง
ใช่เมื่อกี้ลองตัดชิดขอบเลยค่ะปรากฏว่าตั้งไม่ได้
แล้ว มันโยกไปโยกมา
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะแม่ปุ๋ยตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นแบบนี้
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะฝั่งใดฝั่งหนึ่งเราจะติด กระดาษสีขาวแบบนี้นะคะ
อ่าฮะ
ใส่กาวกันก่อนเลยนะคะ
ทำแบบนี้เสร็จแล้ว
แล้วก็รีดนะคะ
รีดฝั่งตรงนั้นก่อนรีดให้แน่นแล้วพอจะดึงนะ โอเค
ด้านนี้พับลงนะคะเดี๋ยวแสงลอดออกค่ะ ทำการตัดเลยนะคะ ชิดไม่ชิดก็ได้นะคะเพราะมันไม่มีผลแล้วอยู่แล้วค่ะกับการเล่น แต่ตรงข้างล่างนี่แนะนำว่าให้พับลงนะคะ
ตัดตรงทะลุไปเลยโอเค
ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่ติดแล้ว
นี่คือข้างล่างนะคะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวลองมาลองดูกันว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะคือไฟฉายแต่ละบ้านไม่เหมือนกันคือหามุมเอาเองนะคะว่ามุมไหนจะเหมาะ
แล้วมันจะสว่างแบบครอบคลุมสัตว์
แม่ปุ๋ยเอา ติดกับกาวสองหน้าแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะผู้ชมโรงหนังก็มาพร้อมแล้วนะคะ
เลี้ยงน้องแมวด้วยค่ะ
โอเคได้เลยค่ะส่วนโรงหนังของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตั้งตรงนี้นะคะ
กติกาก็คือจะให้ลูก
ทายว่าสัตว์ที่ แม่ปุ๋ยนะคะเอาออกไปโชว์ที่โรงละครคือสัตว์อะไร
ใครทายอันไหนได้ก็จะได้ตัวนั้น
ให้เขาช่วยกันกิจกรรมนี้ไม่แข่งกัน
โอเค
ถ้าตอบถูกทั้งสองคนก็เอามา
เอาไปไว้เลยถ้าตอบผิดต้องเก็บมาเป็นของแม่ปุ๋ยนะ
เอามาวาง เตรียมตัวนะ
แดแดแด
นี่นะครับฮะมีไฟ เดี๋ยวยิ้มแย้มรอดู
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
สัตว์ตัวที่หนึ่ง
ทึมทึม
สิงโต
ถูกต้อง
ถูกต้อง
เย้ จระเข้
ถูกต้ ต่อไป เจ้า
ช้างช้าง
โอ้โหชัดเจนมากเลยอ่ะ
ต่อไป
ฉลามหัวค้อนฉลามหัวค้อน
ถูกต้อ
เย้
งต่อไปนะ เทเดเด
ปู
ไม่ใช่
กุ้ง
กุ้ง
แต่หนูยิ้มหนูแย้มตอบไม่ถูกต้องนะ
อันนี้แม่ปุ๋
ครั้งแรก
ยยึดไว้
อ้าว
อันนี้คือตัวนี้
อีกตัวนะคะ
จีราฟจีราฟ
ตั้งไม่ได้
ยีราฟ
ต่อไปนะต่อไปนะ
คิดดีๆก่อน
ม้าลายม้าลาย
ถูกต้อง
อยากนั่งชุด
นั่งใกล้ๆกัน
อยากนั่งตรงนี้
นั่งใกล้ๆได้เลยค่ะ
ต่อไปนะ
เสือ
ถูกต้อง
ถูกต้อง
นี่อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ อุ้ยค่อยๆไหลมา
ให้ทายก่อนอันนี้คืออะไร
กวางหรือเปล่า
นะ
กวางหรือเปล่า
เอานะพี่แล้วนะ
ปลาหมึก
โอ้โหเห็นชัดเจนขนาดนี้
อู้อันนี้จะรู้หรือเปล่านะ
อุ้ยอะไรอ่ะอ้วนๆ
ฟลามิงโก
ถูกต้อง
โอ้โห
เอาไอ้แม่เอากุ้งล็อบสเตอร์มาใส่อีกเลยนะ
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนสิใจเย็นๆสิลูกค้า
ปลาดาว
โหง่ายมาก
ไม่เห็นยากสักนิดเดียว
ง่ายเลยใช่ไหมคะ
ไปนะ
อยากเล่นอันยากๆบ้างนะแม่ปุ๋ย
นะ
เดี๋ยวได้อันยาก
ปู
อะไร
แมงปองแมงปอง
ลองดูนะยังไม่ได้ยกนะ
ลองดู
เย้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าว
มองแค่นี้ทายออกไหม
เสือดาวเสือดาว
มันเป็นสัตว์ที่ชอบกินของเปื่อยเน่า
นี่อะไรอ่ะ
เสือชีต้าเสือชีต้า
มันเป็นของชอบที่กินของเหลือจากสัตว์อื่นๆที่กินเนื้อ
เสือที่มันมีจุดๆอ่ะ
เสืออะไรอ่ะไม่ใช่เสือ
ไม่ใช่เสือมันไม่ใช่เสือ
ไฮยีน่า
ไฮยีน่าถูกต้อง
ถูกต้อ
ไฮยีน่
ง
หนูแย้มรู้ว่ามันเหมือนแย้มจำรูปทรงของมันได้เพราะว่ามันมีในสัตว์ป่าของหนูแย้มหนูแย้มจำได้
า โอเค
เอานะ
แมวน้ำแมวน้ำ
ตา
ง่ายอ่ะอะไรอ่ะ
ทายหนึ่งรอบ
ฮิปโปฮิปโป
เฮ้ยถูก
ถูกต้อ ง
อะไรอ่ะ
ตัวนั้นน่ะ เหมือนตัว แมวน้ำเลยนะแต่มันมีฟันน่ะไม่รู้ว่าตัวอะไร ใช่ แต่นั่นแหละที่ยังทายไม่รู้
ตัวอะไรตัวอะไร
วอรัสค่
วอรัส
วอรัสโอ้โห
ะ
เฮ้ย
เต่าทะเลเต่าบกเต่าบก
ทำไมถึงว่าเป็นเต่าบกคะ
เพราะมันมีเท้าอ่ะ
แล้วถ้าเต่าทะเลล่ะมันจะเป็นยังไงคะ
มันจะมีครีบเป็นแบนเหมือนหางของเต่าตัวนี้มันจะมีครีบเป็นแบน
เดี๋ยวต่อมานะเดี๋ยวมาดูฮึบ ตัวนี้ล่ะ
เต่าทะเล
เต่าทะเลเป็นยังไงอ๋อเต่าทะเลด้านหน้ามันจะมีเหมือนครีบเห็นไหมแตกต่างกันนะ ด้านนี้คือเต่า
บก
บก นี่คือเต่าทะเลนะครับ
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะไปเป็นคนทายนะคะยิ้มแย้มจะเป็นคนฉายมา
อ่ะโอเค
อุ้ยอะไรอ่ะ
ยากมากเลยนะนี่กลับหัวตั้งหาก
อะไรอ่ะมองไม่ออกเลยอ่ะ
ทายมาสักกัน
ค้างคาวเปล่า
ลิง
เอ้า
ลิงกู
ในตั้งดูสิตั้งเร็ว
ก็ถึงว่ามันกลับหัว
เอาเข้าไปอีกเข้าไปอีก
โอ้ยตายแล้วมองไม่ออกเลยอ่ะ ผีเสื้อ
ไม่
ผิด
มาน้ำมา
ฮะ เอ้าโอ้ยมาน้ำจริงๆด้วยเหมือนมากเลยอ่ะ อะไรอ่ะ โหอ้วนๆอ่ะเนี่ยดูสิจะให้ตอบว่ายังไงอ่ะเพราะว่ามาดูเห็นแต่ก้นอ่ะ
แล้วดูแล้วพ่อจะพลิกอีกทีนึง ใบสุดๆละ
ปากแหลมๆอ่ะนกอ่ะนกอะไรไม่รู้อ่ะมันดูไม่ออกอ่ะลองตั้งดูสิเฉลยดูสิ
มาได้เฉลยแล้ว
โอ้
นกกระจอกเทศ
นกกระจอก ต่อไปอะไร อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อยากแย่
แมงมุม
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะยาก
โอ้โหอะไรอ่ะ
อันนี้ยากแล้วนะอันนี้ยากแล้วนะ
มีแง่งแง่ง
หรือยิ้มอยู่นิ่งๆเลยเหรอ
ไม่
มีแง่งแง่งโอ้เวียนหัว
หรือยิ้มมีขยับ
<laughs> ดูไม่ออกเลยอ่ะ กุ้ง
ปู
อ๋อปูเหรอ
ดู
หุยสุดยอดเลยอ่ะแสงชัดเจนมาก
คราวนี้เดี๋ยวให้หนูยิ้มแย้ไปอยู่กับคุณแม่แล้วคุณพ่อ
มา
จะให้ทายว่านี่คือเจ้าหญิงอะไร
เอานะเตรียมพร้อมนะโอ้โหเด็กๆ
มา เงือกน้อยเงือกน้อยเงือกน้อย
เอ๊
ยิ้มแย้มทายถูกยิ้มแย้มได้
ไป
เย้เราไม่ได้ถือไว้นะ
หุยเธอ เงา
ดึงดึง
หุยเข้ามาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดึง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 
อะไรอ่ะ
เบล
ดึงดึง
แม่ปุ๋ยทายเจ้าหญิงนิทรา
เจ้าหญิงนิทราเจ้าหญิงนิทรา ลาพันเซล ลาพันเซล
ตัวอะไรไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ อะไร
ลาพันเซลยิ้มแย้มทายถูกเย้
โอ้ยลาพันเซล อ้าวนี่นะคะบรรยากาศ
มูหลานมูหลาน
ทำไมรู้อ่ะ
ถ้าใครทายถูกก่อนเป็นคนแรกแล้วคนนั้นจะได้เอากล้องยิ้มแย้มจำรูปภาพและมูหลานจะยกกระโปรงแล้วมันจะมีย้อยๆลงมา
อ๋อ โอเคเอาเตรียมตัวแล้วเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
ตึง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 
เฮ้ยยิ้มแย้มรู้เปล่า
จีนี่จีนี่
เจ้าหญิงอะไรไม่ใช่จินนี่นะเจ้าหญิงอะ
เจ้าหญิง ที่อยู่กับเจ้าอาลีดินน่ะ
เออชื่อเจ้าหญิงอะไรอ่ะ
อาลาดินอาลาดิน
เจ้า
จอจานจอจาน
จัสมินจัส
เย
ถูกต้อง
้
สององค์
สององค์เลยเหรอ
ตึงตึง
ซินเดอเรลล่าสโนไวท์
กลับ ยา
ถูกต้อง
สุดยอดพ่อบอมมันเห็นสีมันสวยมากเลยอ่ะ
ฮะ
มา
มันเห็นสีด้วยอ่ะสวยมาก
เย้
เห็นสีด้วยเหรอ
ใช่ มันเห็นสีออกเลยสวยมาก
ถ้ามันมี5 อันน่ะมันจะเจ๋งมาก
โอ้
เสียงแบบตื่นเต้นมาก
กว่าจะทายได้อ่ะ
ตึงตึงตึง
โห สุดยอด
เทียน่าเทียน่าอยู่ตรงกลางนิชา เบลเบล
อันนี้คืออะไร
เบล
ถูกต้องนี่
เทียน่า
ถูก
นิชานิชา
สีฟูนิทราใช่ไหม
ใช่ค่ะโอ้โห
ถูกต้องเลย
พ่อบอมอยู่ข้างนอกนะคือแสบหูมาก กรีดกราดกัน
<laughs> สนุกมากมากเลยอ่ะ
หมดหรือยังคะพ่อบอม
หมดแล้ว
ป่ะเดี๋ยวเราไปนั่งตอบแล้วให้ยิ้มแย้ม
แผนอะไรเหรอคะ
ให้ยิ้มแย้มแสดงโชว์มา
อ่ะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อันนี้รู้เลย
อันนี้คือจระเข
ซินเดอเรลล่าอุ้มจระเข้อยู่มองไม่ออกเลยอ่ะเอาออกไปละ
้ อันนี้เราถูกเราได้
นี่ถูกเห็นไหม
ฝากเก็บไว้ข้างหลังก่อนนะไหนถูกนะ
ส่องนิ่งๆ อันนี้ยีราฟกับฉลาม
อันนี้พ่อบอมอันนี้
แล้วอันนี้ปลาดาว
seahorse อะ
อันนี้กวางโว้ย
อะไรอะ โอ้โหหล่นลงมาเต็มเลยอะ หล่นลงมาเต็มเลยอะ
อย่านะ
ใครจะตอบได้
เดี๋ยวให้ยิ้มแย้มนั่งลงตรงนั้น 1 2 เริ่ม
ว้าว
มีหลายอย่างมากดูสิ
โอ้โห เท่มากอ่ะ
ช้าง
อุ้ยตอบถูกด้วย
ฉลามหัวค้อนงู
โอ้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มก็ได้เรียนรู้สัตว์ต่างๆนะคะรวมถึงเหล่าเจ้าหญิงด้วยนะคะผ่านการเล่น แสงและเงานะคะโอเค วันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะคะแม่ๆก็สามารถไปทำให้ลูกๆเล่นได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะแม่ปุ๋ยหนูยิ้มหนูแย้มพ่อบอมพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย